และนี่คือ RK S98 คีย์บอร์ดที่สายจัดโต๊ะคอมสายทำงานทุกคนต้องมีครับ จะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคอมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวคีย์บอร์ดที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยครับ และตัวนี้นะครับก็คือ RK S98 ก็อันนี้ผมได้มาจากทางเพจ Keypro นะครับ ก็ขอบคุณทาง Keypro มากๆนะครับ โอเค อย่างแรกภายในกล่องของเรานะครับ ก็จะเป็นคู่มือที่เราจะได้มา ก็คือไม่ต้องกลัวที่จะใช้ไม่เป็นเลย เพราะว่าในคู่มือนี้ค่อนข้างบอกละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ และอันนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ครอบฝุ่นสำหรับครอบคีย์บอร์ด และนี้นะครับก็คือ RK S98 เป็น Mechanical Keyboard ไซส์ 98% นะครับ จริงๆจะเรียกว่ามันคือ full size เลยก็ได้นะ ครั้งแรกที่เห็นก็คือ โอ้โห สีสวยมาก สีของผมที่ได้มาจะเป็นสี camping นะครับ โดยจะมีทั้งหมด 2 สีก็คือสี Light Cloud กับสี camping ของผมเอง และจุดเด่นนะครับที่เรียกว่าเป็นพระเอกของตรงนี้ก็ได้เลยก็คือจอ display ตรงมุมขวานี่เอง และยังมาพร้อมกับตัว knob นะครับที่สามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานได้อีกด้วย โดยตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นขนาด full size เลยก็คือแต่ก่อนผมใช้ตัว RK61 อยู่ นี่เทียบให้ดูก็คือ ตัวใหม่ก็คือใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานปุ่มอะไรก็เยอะกว่า โดยเจ้าตัว RK S98 เนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อผ่าน wireless บลูทูธหรือว่าเป็นต่อแบบสายด้วย USB Type C ครับ แล้วก็ใครที่ใช้ Mac อยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้รองรับทั้ง Windows Mac iOS แล้วก็ Android พูดง่ายๆก็คือซื้อไปสามารถใช้ได้กับทุกอย่างเลย โดยเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับ หน้าจอตรงมุมขวาตรงนี้ก็จะติดขึ้น โอ้โห เป็นไง อย่างเท่ ในส่วนของสวิตช์นะครับ ทาง RK ก็จะมีให้เลือก 2 แบบก็คือ Chanted Switch แล้วก็ Brown Switch ส่วนของผมที่ได้มาก็จะเป็น Brown Switch นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ Hot Swap ก็คือสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย และตัว Keycap นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Keycap ที่เป็น Double Shot โดยตัวภาษาไทยเนี่ยก็จะคมชัดสวยงามมาก ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยเลยนะว่าจอเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันใช้งานยังไง ก็คือตัว RK S98 เนี่ยจะโดดเด่นกว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นก็คือจอนี่แหละ มันมีจอ LED ตรงเนี้ย ซึ่งจอเนี่ยมันสามารถ custom แล้วก็ควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ได้จากที่จอนี้เลย โดยที่หน้า home ของมันเนี่ย มันก็จะแสดงสถานะนะครับ การเชื่อมต่อ เวลาวันที่แล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ แล้วก็เราสามารถใช้ตัว knob ข้างๆตรงนี้ครับ หมุนเพื่อปรับฟังก์ชัน แล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เราต้องการได้เลยจากตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง การเชื่อมต่อแบบมีสายหรือว่าไร้สาย หรือแม้แต่การเลือกสีของคีย์บอร์ด ก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยครับโอ้โหสะดวกสบายมาก ไม่ต้องไปคอยกดคีย์ลัดอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลย และผมว่ามันแบบมันเท่ที่สุดอะสำหรับการมีคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย ก็คือการนำรูปของเราเองอะสามารถใส่ลงไปในจอที่อยู่อย่างนี้ได้ อ่ะทุกคนงงอะดิมันคืออะไรยังไง ก็คือเราสามารถเนี่ยเอารูปหรือว่ารูปที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะ มาแปลงเป็นไฟล์ GIF แล้วก็ใส่ผ่านโปรแกรมของ RK ได้เลย โดยที่จะมีให้โหลดผ่านทางหน้าเว็บเลยนะครับ หรือเราไปดาวน์โหลดไฟล์ GIF จากที่อื่นก็ได้ พอได้รูปที่ชอบไปเนี่ยก็อัปโหลดผ่านทางโปรแกรมอย่างนี้ได้เลยครับ ก็รอมันสักแป๊บหนึ่งพอใส่เข้าไปปุ๊บ ก็จะได้จอเท่ๆของเราแบบนี้เลย มันเข้ากับ Timebox ของผมจริง เนี่ย เป็นทั้งคีย์บอร์ด full size แล้วก็มีจอตรงเนี้ย แค่นี้ผมก็ว่าคุ้มเลยนะ ต่อไปเรามาดูโหมดไฟกันบ้างนะครับ ก็หมุนตัว knob เนี่ยมาที่ฝั่งของการตั้งค่าสีก่อน สีหลักๆก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ครับ ก็จะมีเป็นสี manual ทั่วไป แล้วก็จะเป็นสีที่เป็น RGB วิ่ง อ่ะ มาดูที่ตัวเอฟเฟกของไฟกันต่อครับ ก็คือมีเยอะมาก น่าจะมีประมาณ 19 แบบเลยอะคือที่ผมลองเล่นๆนะก็คือ โหเลือกไม่หมดอะแล้วยังสามารถไป custom ข้างในโปรแกรมได้อีก มีทั้งแบบไฟวิ่ง มีทั้งกดแล้วมีไฟ แต่จริงผมก็ชอบใช้แบบนี้นะ ก็ลองไปซื้อตามแล้วก็ลองมาปรับเล่นๆกันดูได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเจ้า RK S98 กันหน่อยครับ เออ ยังไม่ได้บอกราคาเลย ทุกคนคิดว่าคีย์บอร์ด Full Size ที่มีจอ display อย่างเงี้ย จะราคาเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าตัว RK S98 เนี่ย ราคาไม่ถึง 3,000 ทุกคน คุ้มมาแบบโคตรคุ้มอ่ะ ทั้งใช้งานดี ฟังก์ชันเยอะ อ่ะ จัดโต๊ะก็สวยสำหรับใครที่อยากซื้อมาจัดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดีเลย ก็ยังได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่เพจของ Keypro ได้เลยนะครับ ช้าหมดอดนะครับ ของดีๆแบบนี้ ใครที่กำลังหาคีย์บอร์ดอยู่นะครับ ผมว่าเก็บ RK S98 เนี่ยเป็นตัวเลือกได้ก็ดี เพราะว่าไม่แพงแล้วก็ใช้งานดี จากระยะเวลาที่ลองใช้มาเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า